เอาพี่น้องเอ้ยผู้ซอย อ้าวผู้หนึ่งก็นอน วางไว้ลูก <laughs> เอ๊บเอ๊บ ขึ้นนะบ่ เออ เก่งเก่ง ไปตามทั้งสอง ตามนี้ ตามทางนี้นะ โอ้ ตามใส่แล้ว เบิ่งปลาก่อนมาดิ
<laughs>
เออ
โอ้หัดลูกชายขับรถแต่น้อยใช่โอ
ไปขับรถ ไปเอาทางนั้นทางนั้น
้ตะ
โอ้ ขับรถแต่น้อยพี่น้องเลย เอาดิ
เออ
เอา สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนสบายดีแล้วไอ้โต
สบายดี น้อง
พี่น้อง พบพ่อกันกับ
สบายดีน้อง
พ่อน้องแฝด
ต้นตา
อีกคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง
แต่
ออกมาหน้าพี่น้องเลยเนาะมาตัดเข่าหรือว่าคนเข่าเกี่ยวเข่าอันละพี่น้องเลยยังบ่ทันแล้วพี่น้องเลย นี่ ลูกชายสองคนกับพากันนั่งย่อกันนั่นนี่ละพี่น้องเลยเนาะ พากันมาเปิดคลิป อันน้ำพอกินได้ลูก มา เอากินมะนาวนี่ เอา
โอ้โหพี่เบนสูงโคตรไกลเลยพี่เบน
ได้กัน
ผมพี่สันรถจริงเว้ย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมาตัดเข่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่ ปูทั้งหน้า
<laughs> แบบนั้นบ่ตัดนะ แบบไหนพอตัดนะ
นี่
ใครสิตัดเข่าน้ำพอ
น้อง
น้องเอาบ่ได้จังตัดลูกพากันอยู่โฮมนี่แหละเบิ่งพอไปถ่ายคลิปเอา
กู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 
แม่กับสะดวงปั้นเข่าก่อน
ปั่นเข่าว่าแม่นบ่ปั่นเข่า
โอ้ย เอ็ดพอไอ้โต
บ่แม่นว่าเปียเกี่ยวเข่าว่าแม่ปั่นเข่า
เอาเกี่ยวเข่าปั้นเข่าอะไรลูกเอ้ยเอานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกชายก็ได้พอ ป้า เนาะพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศในช่วงค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเนาะ 3-4 โมงพี่น้องเอ้ย ขนข้าวมัดข้าวมัดน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากกลับมาแต่บ้านป้าออด หรือว่าไปหาสาวใบบ่าวเทิด ช่วงนี้ก็บ่เห็นอยู่ เราอยู่เฮือน เพราะว่าเราไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจสิอีกบ่ดน เดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิไปอัปเดตสาวใบบ่าวเทิดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือ นี่ละ สบายดี พ่อน้องแฝดมัดข้าวมัดใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ผู้
มันจึงได้ไวเนาะ
พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือพ่อน้องแฝดตัดมื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดมื้อวานนี้ หลังจากกลับมา
มาตัดข้าวยองให้กันมัดเนาะ
<laughs> ก็ยองแน่แล้ว ตัด มันกะนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย แม่น้องแฝดจ่มว่าตัดข้าวยองให้เพิ่นมัด
บ่ มื้อวานนี่ยังเที่ยงอยู่ ลมแฮงมื้อนี้นะ
ลมแฮงเหลือเกินเนาะ
มันลมได้มื้อนี้
ถ้าปะไว้อีกมื้ออื่นนี่ แต่เจ้านี่พวกเกาหัวอยู่มัดนี่
ฮอดบ่มัด
เอ้า มื้ออื่นนี่คือสิลงไปมัดข้าวนาใต้พู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น มื้ออื่นว่าสิลงไปมัดนาใต้ จ้างเขาเกี่ยววานนี่แหละ
ส่วนจ้างเพิ่นเกี่ยววานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือแล้ว หมดเท่าไหร่เฮ้ยวงวานนี่
เบิด 500,000 ปลาย เกือบ 600,000 พุ้นแหละ
โอ้ เบิด 500,000 เกือบ 600,000
แปดไฮ่นึงเนาะ
หรือว่า 1,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เบิด 1,000 บาท นาน่ะ 5 ไฮ่ 5 ไฮ่เนาะ 5-6 ไฮ่นี่ล่ะ
5-6 ไฮ่
แต่ว่าไฮ่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็แล้วอยู่
ถ้าว่าเป็นก้ากะกระปูกะท่อนึงเนาะ
กระปูท่อนึงเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอารถมาใส่เอาพี่น้องเอ้ยผู้ ส่วนพ่อน้องแฝดก็ตัดพี่น้องเอ้ย กินนี่กลับมาก็ตัดได้สองแถวสามแถว ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งก่อนเทื่อนึงเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะผู้ เป็นไดสะดวง เป็นได
เจ็บแอว
เจ็บแอว โอ้ย
เมื่อวานนี้ตอนพ่อน้องแฝดตัดนะคักอยู่ตอนแลงนะ
ลมบ่
ลมมื้อนี้ลมเนาะ อันนี้มาเตาะนำได้ ใช่บ่เตาะนี่แม่นปิ้นเบิดนะ
เออ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย
ตัดตอนแลงมื้อนี้นั่น เพียงอยู่
มัดยะเพิ่นว่า มันลมแฮง นี่ๆๆ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันปิ้นไปเบิดเลย นี่ล่ะ เอาตัดอะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันสิมัดประมาณนี้ เป็นพรก็ได้ มัดบ่ได้งามได้หยังดอกเนาะ เพราะว่าเฮาสิเอาไปปั่นไปหยังอยู่ เข้ารถเพิ่นปั่นบ่ต้องยาก นี่ละพี่น้องเอ้ย นี่ พอน้องแฝดตัดก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมัดสำบายอยู่ สำลมบ่นั่นมัน ถ้าลมปิ้นแล้วมันไกวกันแล้วสิมัดยากแน่ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย นี่ละเนาะ ตัดพวงมาฮะ นี่ละ แถวสองแถว เอาตัดไปก็ได้ ก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ธรรมดา ถ้าลมบ่ปิ้นบ่พัดบ่มัด อันนั้นมันก็มัดง่ายอยู่ นี่ละ จักกับพุ่นสะระแงงอยู่เนาะ จะหน่อยพ่อน้องแฝดสิตัดอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดให้มันแล้วให้นี่แหละให้ใหญ่นี่แหละกะว่าสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เร่งมือให้มันแล้ว ข้าวก็สุกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ ทางพุ่นก็แม่นพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นก็แม่น ในแจพุ่นน่ะเดียนกันขึ้นไฮ่นา <laughs> เนาะ โอ้ ลูกก็ได้หยอกกัน นะ หยอกกัน ปูสาดให้เพิ่นเล่นอยู่หั่น อยู่ฮ่มหั่น พ่อตู้ก็สิเกี่ยวข้าวอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาวเกี่ยวข้าวอยู่พุ้น ย้ายงัวย้ายหยังพุ้นแหละ ถางป่าถางหยังของลาว ส่วนแม่ตู้กับผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ เกี่ยวข้าวทางสวนพุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนพ่อน้องแฝดก็สิตัดไปแถวนี้ละ ตัดไปนำ ส่วนสะดวงกับแม่น้องแฝดเพิ่นก็มัดเนาะ พ่อน้องแฝดเอารถมาแล้ว เดี๋ยวสิมาจอดไว้ให้เพิ่นเก็บขึ้น เก็บข้าวขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพ่อน้องแฝดตัดข้าวอีกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อน้องแฝดเพิ่น
น้องเอ้ยผู้ ซอย อ้าวผู้หนึ่งก็นอน วางไว้ลูก <laughs> เอ๊บเอ๊บ ขึ้นนะวะ เออ เก่งเก่งเก่ง เอาโตโต้พี่น้องเอ้ย มันคายไอ้ลูกเอ้ย ไอ้โต้พอละบอกกันยะ พอแล้วเจ้านะ ซอยพ่อกันยะ
3 4
ฮะ นี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวแผ่ติดรถก่อน ครับพ่อเจ้าสิครับพ่อ ไปลูก
ระวังเขามันเงี้ยใจลูกเอ้ย ลงมาลงมา ลงมา
ครับครับครับเห็นครับ โอ้ เอารถไถอีกเอาครับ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  เอ็ดตามทั้งสอง ครับอีก ตามทางนี้นะ โอ้ ขับรถไถแล้ว เบิกฟ้าก่อนมาดิ
<laughs> จอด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  จอดไกลเข่าได้ผูกไง
พูดกันไปยัง
หนหลังอะไปหุ่นก่อนกับไปอย่าไป หนหลังไปเด้อหนหลังไปหน่วยยาก
ฮะ
หนหลังไป
ว่าไงบ้าง
ระวังเหยียบลูกชายข่อยเด้อ พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวก่อนพอก่อน
อย่าพ้นนะลูกนะ
มันโดมันโดมันโดเด้อ
เจ็บ เฮ้ย
นั่งมาที่คือนั่นเองคือการคือนั่นเอง
อืม
นั่นคือก็แรกความ
จับแล้วจับ จับคนละข้างเลย ทางนี้นะพี่
โอ้หัดลูกชายขับรถแต่น้อยใช่โอ
ได้ขับรถ ไปทาง้นั้นเลยนะ
ตัว
จับจับจับ โอ้ ขับรถแต่น้อยพี่น้องเลย เอาดิ
อยู่เบิ่งเวียก็ได้เขียวบัญชีเขียวบัญชีเหียนเว้ย คนคนคนมานี่
ต่างเลย
อย่าไปต้อนแล้วลูกเด้ออย่าไปให้มันเด้อ อย่าไปต้อนเลขให้ลูกเอ้ย อย่าไปต้อนเลขเด้อ
เขาย่านนั่นนี่แหละ ไปให้ฟ้า
วิ่งเลย มาใช่ไหม เอาว่า
พ่อ เขาไงพี่น้องเอ้ย มัดชิรุสลายอยู่เนาะผู้ สวดคันรถไทยเลย พอเพจเฮ็ดหลังเดียวเบิดนะ
มาเห็นมา มาเห็นมา
ใช้รถเดียวเลย เอา เอ้ย บ่ส่งเด้ เอ๊บ เอ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย ลุยลุยมาสิไล่อยู่บ่นี่ เออ เออ เอ๊บถอยก่อนถอยก่อน ถอยหลังก่อน เสื้อแล้วบ่ ถอยก่อน อ่ะเฮงแล้ววันนี้ ขี้ข้านคนเข่าลงอีกเด้ จะได้ร่มเป็นเสียมจกเห็นใช่ไหม เออ เออ บ่ได้ โอ้ย
แห้งขนาดดี ฮะ สักสิ้น แตงดีที่จะไม่มี ฮะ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  ฟลายฟลาย แล้วฟลายแล้วสลาเล
รถคาซ้ำขึ้นกระบอได้ โอ้ไม่รอบไม่ลูก รถคาเนาะหันก็ขึ้น โอ้ย ไปไปเมื่อมันนี่ลูก <coughs> ขึ้นไล่แล้วพี่น้องเอ้ย ฮะคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดในเด้อสำบายดีสำบายดี